สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำฮีโร่สำหรับไต่ rank นะฮีโร่วันนี้เป็นตำแหน่ง offlane นะครับ ชื่อมาเดี๋ยวผมจะมาแนะนำ facet innate แล้วก็ skill คร่าวๆนะครับ แล้วก็จะเสริม trick ให้เล็กน้อย แล้วก็จะไปดู gameplay วิธีการเล่นอีกทีในเกมนะครับสำหรับใครที่สงสัยว่าผมเป็นใคร ผม rank ประมาณเท่านี้นะครับ แล้วก็การแกะ รีเพลย์จะมาจากมุมมองของผมนะ มานะครับจะมีสอง facet ฝั่งซ้ายจะคือ Victory Feast เมื่อศัตรูตายใน ulti ของมา ตัวมาเขาจะได้รับพลังชีวิตแล้วก็ mana ส่วนฝั่งขวาศัตรูที่อยู่ใน ulti ครับก็คือเขาจะมองคนที่อยู่ใน ulti จะมองไม่เห็นเพื่อนข้างนอก คนที่อยู่ข้างนอกจะไม่เห็นเพื่อนข้างใน innate ของมา ก็คือถ้าจำนวนมาแล้วก็เพื่อนร่วมทีมของมารวมกันน้อยกว่าศัตรูที่อยู่ในระยะ สองพัน น่ะ มาเขาจะได้อัตราการฟื้นฟูพลังชีวิตมากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์นะจะช่วยเรื่องการยืนเลน เพราะว่า regen มันเพิ่มขึ้น skill หนึ่งของมาจะเป็นปาหอกนะครับเป็น skill กดลงพื้น เวลาปาหอกถ้าเสียบแล้วมันโดนศัตรูแล้วไปทิ่มต้นไม้อย่างเงี้ยมันจะ stun นะแต่ถ้าไม่เสียบมันก็จะไม่ stun skill หนึ่งผมอยากเสริมตรงที่เวลามันจะเสียบอะครับไอเนี่ยเห็นปะมันเสียบเนี่ยแค่ขอบขอบมันก็โดนศัตรูแล้วนะเพื่อนๆเวลาเล็งก็พยายามโฟกัสเนี่ยต้นไม้แล้วก็เล็งให้มันโดนขอบก็ได้ศัตรูอะแล้วมันก็จะเสียบอยู่ดี skill สองเป็นกระแทกโล่ครับกระแทกโล่เอาความเสียหายมันจะมาจากพลังโจมตีเรานะเวลาเรากระแทกโล่ศัตรูจะเดินช้าลงด้วยนะครับ แล้วก็ trick ที่สองก็คือเวลา blink ใส่ศัตรูอะถ้าเราไม่ชัวร์เราสามารถกระแทกโล่ก่อนแล้วค่อย stun ได้เพราะว่ามันจะ slow จะทำให้เราเล็งง่ายขึ้น ประมาณนี้แล้วก็ skill สามจะลดความเสียหายจากด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างนะสามารถกดใช้ได้มันก็จะตั้งโล่แบบนี้แล้วมันก็จะเดินแบบนี้มันจะตีไม่ได้นะกระแทกโล่ได้อย่างเดียวแล้วก็ปาหอกด้วย ulti จะเป็นกลางวงแบบนี้ครับ แต่มันก็จะมองไม่เห็นข้างนอกนะเวลาเรากลางวงอ่ะมันจะ combo กับหอกกลางวงปุ๊บแล้วก็ปาเสียบเนี่ยมันจะแบบไปกระแทกโล่ที่ขอบวงเห็นไหม นี่แล้วเราก็กระแทกโล่อีกทีให้มันชนถ้าวงยังอยู่ก็จะประมาณนี้ก็จะรีด damage ได้เยอะที่สุดส่วนของเนี่ยผมไปพูดในเกมแล้วการอัพ skill ก็ประมาณนี้จริงๆก็จะอัพสองไว้สองแต้มนะแล้วสามนี่จะไม่อัพเลยอัพไม่อัพแล้วแต่สถานการณ์ดีกว่าเวลาเราเลนแตกเราอาจจะต้องอัพสามนะส่วนของเดี๋ยวไปดูในเกมครับ รีเพลย์วันนี้เป็นของคนที่ชื่อนูบนะเขาก็ rank ประมาณ top ร้อยของเซิร์ฟเวอร์เลยนะครับแล้วก็ของที่น่าสนใจของเกมนี้ก็คือเขาออกอูมาเป็นชิ้นแรกนะครับในการเดินเกมไม่ใช่ blink นะเดี๋ยวผมจะมาอธิบายความดีของมันแล้วก็อูกับ blink เทียบเทียบกันใช้การต่างกันยังไง แล้วก็เข้ามาในเกมครับมาเกมนี้เป็นเอาส่วนของ facet ขวามานะปิดการมองเห็น เอ่อปิดการมองเห็นน่ะส่วนใหญ่เราจะเลือกทุกเกมอยู่แล้วเพราะว่าเวลาเรา ulti อย่างเงี้ยแล้วเขามองไม่เห็นเพื่อนอ่ะ ทีมฝั่งตรงข้ามเขาจะมองไม่เห็นเพื่อนตัวเองแปลว่าเขาช่วยเพื่อนตัวเองไม่ได้นะ แล้วก็ถ้าเป็นตัวที่ต้อง blink พึ่งเพื่อนแบบ พี เอ ถ้าถูกขังจะ blink ออกไม่ได้แล้วก็ของก็จะเปิดประมาณนี้ครับเขาจะออก Wind Lace แล้วก็ของเพิ่ม stat มาสามชิ้นนะก็คือ Iron Branch แล้วก็ Magic Stick ถือว่าเปิดของน่าสนใจนะที่เขาออก Wind Lace มาเพราะว่าในเลนเขาเหมือนเขารู้ว่าเขาจะเจอ Clockwerk ครับเพราะช่วงนี้ Clockwerk ค่อนข้างที่จะฮิตกันเป็น sup ห้ามาก เขาก็เลยออกมาเพื่อที่จะไม่โดนป้องแป้งจนตายนะ แล้วก็เปิดเกมมามี fight เล็กน้อยเขาอัพสองมาก่อนนะครับ เพราะว่าสองเนี่ยมันจะช่วยแย่ง rune ได้ดีมาก เวลาเขามายืนกองกองจง rune อย่างเงี้ย เราสองตัดออกไปได้เลย เมื่อกี้เขาก็ใช้สองเพิ่ม damage ไปนะ แล้วก็สังเกตนะ เขาพยายามตีเอาเงิน Clockwerk ถ้าเขาครอบมั่วๆแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นพยายามตีเอาเงินไปครับ ยังพยายามกระแทกเข้าป้อมนะ แต่ไม่เป็นผล แล้วนี่เขาก็เข้าเลนมาสักพักแล้วนะ เขาซื้อแทงโก้มาจากบ้านนะ เพราะว่าเขาตอนแรกเขาใช้เงินหมด เขามารอเอาเงินจาก rune เพื่อที่จะซื้อแทงโก้ โดยปกติแล้วอะแทงโก้มันจะต้องให้นกมาส่งช่วงเนี้ย ก็ถ้ายังไม่มีแทงโก้ก็พยายามเล่น safe safe หน่อยนะ save เลือด save ระดับเลือดเอาไว้ เดี๋ยวถ้าแทงโก้มาส่งแล้วก็เล่นปกติเลย แล้วก็พยายามกินเติมเลือดบ่อยๆ ให้เลือดมันเลี้ยงระดับสูงๆไว้ เวลสองก็อัพหนึ่งนะ แล้วเขาก็เห็นว่า creep wave โดน pull นะ เขาพยายามไปเอาเลเวล อย่าสังเกตช็อตที่เขากดกดสอง เห็นไหมพอเขากดมั่วปุ๊บไม่มีอะไรเกิดขึ้น เขาจะฟาร์มไอ้กงกงล้อ Clockwerk เลยเนี่ย แล้วก็ไม่มีอะไรนะเล่น offlane ถ้ายังไม่มีเวลพยายามอย่า aggressive มาก ส่วนใหญ่มันสู้ carry ไม่ได้ แล้วก็เลนนี้เขาแข็งกว่าด้วยนะ Clockwerk เทียบกับโคโตแล้วเขาค่อนข้างที่จะแข็งกว่าเลย พยายามเก็บเวลไว้ก่อน สักเวลสามเนี่ยเราจะเริ่มเล่น aggressive ขึ้นละ ส่วนใหญ่ offlane จะเล่น aggressive เวลสามเพราะว่า skill ที่ทำ damage ของ offlane ส่วนใหญ่อะพอเวลสามปุ๊บ skill นั้นอะที่ทำ damage ทั้งหลายอะอย่างของมาจะเป็นหอกนะ มันจะสองแต้ม มันจะทำ damage ได้แบบเนี่ยเกือบเท่าหนึ่งเลยนะ จากหนึ่งร้อยเป็นร้อยเจ็ดสิบห้าก็เลยจะเริ่มเล่นช่วงนั้นมากกว่า นี่สังเกตช็อตแบบนี้นะ Clockwerk วิ่งไล่ลึก เขาพยายามตบแถมคืนไปทีนึง เวลาเขาวิ่งเนี่ยวิ่งมาลึกๆอย่างเงี้ย ถ้าเราอ่านแล้วว่าเขาต้องกลับอ่ะพยายามตบแถมไปทีนึง เพราะเขาจะไม่โอแบบว่าเขาจะไม่ฝืนนะ ทีมตรงข้ามเขาจะพยายามเดินกลับ แล้วก็ตบหน้าไปทีนึง แล้วอันนี้ก็พยายามจะมา contest Lotus ครับ โลตัสเนี่ยมีสตรง stun ใช้ไปให้หมดเลยนะ เพราะถ้าได้โลตัสเหมือนก็มันก็เหมือนค่อนข้างจะชนะเลนเลยนะ เห็นปะช็อตแบบเนี้ยถ้าไม่มีโลตัสตายไปละไม่ได้เก็บ kill ถ้ารอดคือกำไรเลยนะช็อตนี้ แต่ว่าไม่รอด แต่เขาก็ warp ลงมาครับ สังเกตว่าเขาออกกรงเล็บมานะ แล้วก็กำลังสั่งรองเท้ามาด้วยกรงเล็บเหมือนว่าจะออกมาเพื่อเพิ่ม damage จะได้ลา creep ได้ชัวร์ๆนะ จริงๆ ไอ้ choice กรงเล็บเนี่ยมันจะมีสอง choice ก็คือ Bracer ก็เป็น choice ที่ดีเพราะเราจะได้มีเลือด แต่ผมคิดว่าเขาออกกรงเล็บเพื่อที่เขาจะเร่ง Phase Boots เพราะว่าพอมี Phase Boots อ่ะคอกเขาจะเล่นเล่นกับเรายาก หมายถึงว่าเขาจะมาขังเรายากเพราะเราวิ่งเร็วกว่าเขา มันจะทำให้คอกอึดอัดขึ้น สังเกตที่ skill เขาอัพน่าสนใจมากเลยนะ เวลสี่เขาอัพ skill สามมา ผมคิดว่าเขาน่าจะรู้แล้วว่าเลนเขาแตก เพราะว่าศักยภาพในการสู้ของ Clock กับ Keeper of Light มันต่างกันเยอะมากเลยครับ Keeper มันต้องชาร์จด้วยกว่าจะได้ damage Clock มันแค่มาเดินถูๆแล้ว damage มันต่างกันเยอะด้วยครับ แล้วเขาก็ pan กล้องมาตรงกลางนะ เพื่อนๆอาจจะคิดว่าเขามาเติมขวดหรือเปล่า ถ้าเพื่อนๆคิดแบบนี้เพื่อนๆห้ามเติมเลยนะ เราเป็น core เราพยายามเก็บเงินไปก่อนครับ เก็บเงินเป็นหลัก เพราะถ้าเราว้าไปเติมขวดอ่ะ เออ ก็ มันก็โอเคแหละที่ mid lane เราจะได้ได้ขวดไปเติมนะ แต่ว่า แต่ว่า support เราก็จะรับ creep แทนใช่ไหมตอนเราไปเติมอ่ะ แล้วเราก็จะไม่ได้ creep ตอนช่วงที่ต้องเดินกลับ กลายเป็นว่า support ก็ทำหน้าที่เหมือน off off ทำหน้าที่เหมือน support มันจะครึ่งครึ่งกลางๆอะครับ มันจะไม่รู้ว่าเอาอะไรแน่ แล้วพอพอมันไปไม่สุดอะมันจะแบบ มันจะไม่มีประสิทธิภาพอะครับ พอครึ่งครึ่งกลางๆแบบเนี้ย แล้วนี่เขาพยายามจะหอกเข้ามาในระยะป้อมนะ เผื่อจะได้เก็บ kill แล้วตอนนี้เขาก็ได้ Phase Boots มาแล้ว เอออย่างที่ผมบอกไปว่าชิ้นแรกเขาออกเป็น Eul's Scepter นะ แล้วเนี่ยเขาก็ออก Wind Lace มาก่อนนะตอนต้นเกม ผมคิดว่าเวลาเขาออก Wind Lace มาอย่างเงี้ย Phase Boots อะเวลากดมันจะเพิ่มความเร็ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม การออก Wind Lace ทำให้ความเร็วพื้นฐานอะเราเพิ่มขึ้น แปลว่าเราจะได้ได้ความเร็วการเคลื่อนที่จากเปอร์เซ็นต์อะเยอะขึ้น และ Phase Boots มันกดตลอดนะ ผมเลยคิดว่ามันทำให้แบบการออกแบบนี้มันค่อนข้างคุ้มค่านะ เพราะเราได้แบบ Wind Lace เนี่ยเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ ยี่สิบ แล้วบวกอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น เป็น ยี่สิบสอง นะ พอมันเพิ่มมา ยี่สิบสอง เนี่ย มันเพิ่ม ยี่สิบสอง แบบตลอดเกมอะครับ เพราะ Phase Boots อะมันต้องกดเรื่อยๆอยู่แล้ว ถ้าเพื่อนๆเล่นพยายามกดเรื่อยๆนะ ใช้ประโยชน์ให้คุ้มที่สุด เนี่ยมันก็คือเพิ่ม ยี่สิบสอง ตลอดทั้งเกมอะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมจะบอกคือ Dota ทู อะ การเล่นทั้งหมดอะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเกมเนี้ย ที่การเราควบคุมตัวละครเนี่ยมันคือการเคลื่อนที่นะ การที่เพิ่มมา ยี่สิบสอง นี่คือมันมหาศาลมาก เพราะเราเคลื่อนที่ทั้งเกม มันจะทำให้เรามีโอกาสไปอยู่ในจุดที่ควรอยู่ หรือว่าไปฟาร์มไปเติมได้ดีขึ้น หรือแม้แต่กระทั่งการวิ่งหนีนะ แล้วเขาก็คิวมาเป็น Soul Ring นะ Soul Ring เหมาะกับมามาก เพราะว่ามา มาค่อนข้างจะดีเลือดไว เพราะว่าเขามีไอ้ passive ครับ แล้วพอเขาออก Soul Ring มาเงี้ยเขาก็จะกด กดเพื่ออะไร กดเพื่อที่จะปาหอกแล้วก็ตอกที่ skill สองนะ เพื่อที่จะเคลียร์ creep lane offlane อ่ะ การหาตังค์หลักๆอ่ะ มาจากการเคลียร์ wave lane นะ ก็คือเคลียร์ wave lane ให้ไวแล้วก็ย้ายที่ไปทำอย่างอื่น การเคลียร์ wave lane จะสร้างแรงกดดันด้วย แล้วก็เราก็จะได้เงินด้วยนะ เดี๋ยวผมจะ ผมจะอธิบายให้ฟังอีกทีตอนที่เขาเจอ creep แล้วกัน ตอนที่เขาทำแบบนี้แล้วกัน ผมเปิดการเงินให้ดูนะ ตอนนี้มาแพ้เลนยับยุยี่เลย เพราะว่าเมดูเขาฟาร์มมาอยู่แล้วด้วย แล้วก็คอกกับเมดูค่อนข้างจะ damage แรงตอนยืนเลนนะ สังเกตว่าเขาไม่ได้ทำอะไรเลยหลังจากมี ulti เขาก็ยังคงฟาร์มต่อ นี่พยายามจะมา gank พยายามจะมาเติมคิว กระแทกโล่วืดนะ ก็อย่างที่ช็อตเมื่อกี้ที่คุณเห็นนะ อันนี้คือเขาระดับโปรเลยนะ แต่ถ้าเพื่อนๆไปเล่นแล้วแบบปาหอกไม่ได้ skill สองกระแทกไม่โดนมันเรื่องปกตินะ ค่อยๆฝึกไป เห็นไหมว่าเวเมดูเขามาไล่เลนคืนง่ายมาก skill เขาแรงมาก แล้วอันนี้ warp มาล่างเลยพยายามหาจังหวะใช้ ulti แต่ว่าสองวืดอีกแล้วนะ แล้วก็เนี่ยเห็นไหมปาหอกก่อนค่อย ulti ด้วย เป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะ เวลาจับตัว เวลาไปเปิดใครมันจะแบบ มันจะค่อนข้างจับได้ชัวร์กว่า นี่เห็นไหมหอกวืดอย่างที่ผมพูดไป แล้วก็พยายามอย่าไปตีเยอะนะเล่น offlane เราไม่ได้ตีแรงขนาดนั้น ตีตีบ้างได้แต่ว่าไม่ต้องตีเป็นหลัก พยายามใช้ skill เป็นหลัก เพราะเราไม่ได้ตีแรงเหมือนพวกตัว carry หรือว่า mid lane สายตีนะ แล้วนี่เขาก็ move มาหาสอดส่องแถว Ancient เพราะว่าทีมตรงข้ามตายไปสามเลย พยายามมาเก็บข้อมูลว่ามี stack ไหม แต่ถึงรู้ไปก็น่าจะทำอะไรไม่ได้นะ เพราะว่าเขาไม่มี ulti กันเลย ทีมเขา เดี๋ยวเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่ผมจะบอกในคลิปนี้ก็คือเนี่ยไอเม็ดเม็ดเขียวๆเนี่ยข้างบนเนี่ย มันคือสถานะ ulti นะว่า ready หรือเปล่า บาโคโตเนี่ย ready แต่ของมาไม่ ready แล้วก็ของฟรีไม่ ready เดี๋ยวเมื่อกี้เขาเดินลงจาก Ancient มาแล้วนะ แต่เลือกที่จะขึ้นไปใหม่ และทีมนู้นเขาเลือกที่จะมาเอานะ เพราะว่าเนี่ยมันเป็นที่เขาครับ เขาต้องไล่คืน แล้วก็หอกออกไป แต่เขาเล่นเหมือนมั่นใจนะ เพราะเขามีของเติมสต็อกเลือดอยู่ เห็นปะเขาพยายามสวนแล้วเนี่ย แล้วก็ตายไปนะ อาจจะไม่ค่อยสวยมากเท่าไหร่เพราะเราไม่ได้เลเวลแต่ว่าเพื่อนได้คืนหมดเลย ถ้าเป็นไปได้พยายามอย่าตายพยายามดูดเวลด้วย เพราะว่า Dota ทู เดี๋ยวนี้
Dire have fortified their structures against attack.
การที่เราดูดเลเวลจาก ฮีโร่ที่ตายอ่ะมันจะได้เลเวลเยอะกว่าฟาร์มมากๆ พยายามดูดเวลคนที่ตายบ่อยๆ แล้วหลังจากตายเขาก็ warp มาบนครับ สังเกตเขา Soul Ring แล้วก็ปาหอกเคลียร์ creep นะ แล้วก็กระแทกโล่ด้วย เป็น combo ที่ผมบอกมาอันนี้คือ combo หลักของมาเลยนะครับ เวลาฟาร์มเนี่ย
Dire's top tower is under attack.
อย่างที่ผมบอกไปว่า offlane ทรัพยากรหลักคือ wave lane ครับ พยายามเนี่ยปาหอกแล้วก็มากระแทกโล่เรื่อยๆ อันนี้เขาดึงดึง ให้ carry นะ
Dire's top tower is in danger.
ถือว่าเล่นดีมาก แต่ว่าถ้าเพื่อนๆ rank rank ไม่ได้สูงแบบเนี้ย จริงๆเราฟาร์มเองไปเลยก็ได้นะ เพราะว่า
Look to their
เพื่อนที่ฟาร์มไปเราไว้ใจไม่ค่อยได้อะอันนี้กรณีโซโล่นะ ยกเว้นถ้าเล่นเป็นทีมก็ยังทำแบบนี้ได้อยู่ ถ้าเราตี้ห้าหรืออะไรอย่างเงี้ย
Dire's top tower is
สังเกตเขาจะไม่ไม่ force ตัวเองไปบวกนะตอนนี้
tower has
เขาพยายามเร่งให้ได้ของก่อน เพราะการที่เรากำลังจะได้ของอย่างเงี้ย ถ้าเราไปตายอ่ะ เราต้องรอหลายวินะ มันทำให้ของช้าขึ้นไปอีกบวกกับเวลาตายอ่ะ แล้วอันนี้ก็ไหลมาเติมกลางเลยเพราะเห็นว่าเหมือนเห็นว่า Storm mana หมด แล้วก็ได้ไปนะ สังเกตเมื่อกี้ก็ยังหอกเคลียร์ creep นะ มันคือแหล่งเงินหลักของเราอะครับ creep lane พยายามเน้นบ่อยๆ เห็นว่าการฟาร์มแคมป์เขาจะฟาร์ม aggressive มาก เป็นแคมป์ที่ลึก เพราะว่าแคมป์แบบการฟาร์มแคมป์แบบนี้เราได้ตัดทรัพยากรศัตรูด้วย ศัตรูเดินมาไม่ได้ฟาร์มอ่ะ
There is little hope for Dire's middle tower.
แล้วก็ พอเราไม่ได้ไปฟาร์มแคมป์ของฝั่งตัวเองอ่ะ carry เราก็จะได้แคมป์ที่อยู่บ้านนะ กลายเป็นว่าเราไม่ทับที่ carry เล่น offlane ก็พยายามเล่นประมาณนี้ อันนี้เขามี ulti นะเขาเลยพยายามหาบวกค่อนข้างที่จะบ่อย
Radiant's top tower is under attack.
ไม่ได้ค่อนข้างที่จะบ่อยดิ พยายามหาเล่นเพราะว่ามี ulti แล้ว อยากให้มันพยายามให้มัน cooldown ตลอด นี่แล้วช็อตแบบนี้กล้าเล่นเลยนะ ก็คือขัง Storm แล้วก็หอกเลย แล้วก็สู้กลางวง fight เลยครับ เพราะว่าไม่เหลือตัว damage แล้ว ช็อตแบบเมื่อกี้บางคนอาจจะคิดว่าแบบเฮ้ยมัน Storm นะเว้ยเราอย่าไปเปิดอย่างนั้นอะไรเงี้ย แต่บางทีเราลองไปได้ครับ บางทีมัน human error ถ้าเรามั่นใจอ่ะ เล่นไปเลยอันนี้ก็ได้เอ่อ Eul's Scepter มาแล้วนะ แล้วก็อีกอย่างที่สำคัญตอนนี้คือเนี่ย เห็นว่าเขาพยายามเคลียร์ร่างปลอมเมดูซ่า เคลียร์แบบใช้ skill เลยนะ ไม่งกเลย
Middle tower.
ก็คือการที่ carry เขาส่ง illusion มาแบบเนี้ย แปลว่าเขาพยายามจะดัน wave นะ ถ้าเราปล่อยให้เขาทำอ่ะ
Dire should
สิ่งที่เขาจะได้เลยคือเงินจาก wave
tower.
แล้วก็ vision จาก creep ที่ดันไปนะ เราเลยต้องรีบเคลียร์ว่าเราไม่อยาก เราจะต้องตัดเงินตัด vision เขาอะไม่งั้นเราจะเป็นฝั่งเสียเปรียบ
Dire's bottom tower is under attack.
เนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะใช้ combo เคลียร์ creep ที่ผมบอกไว้ เพราะมันเป็น step ของมานะ step basic นี่แบบนี้เลย ทำบ่อยๆครับ
Are scanning for
ฟาร์มเน้นฟาร์มบ่อยๆ ถ้าเพื่อนเล่นเพื่อนๆเล่น rank ตัวเองอาจจะไม่ต้องบวกบ่อยขนาดนี้นะ อาจจะเน้นฟาร์มหน่อย ใช้ ulti บ้างแล้วก็เน้นฟาร์มหน่อย เพราะว่ามาเป็นตัวที่ late ได้นะ เป็น late game ไหว เพราะว่ามันพอ late game มันจะมี Refresher ครับ การที่ออก Refresher มันจะเหมือนแบบ stun ulti สองรอบอะไม่ได้ stun ulti เราจะเปิดกรงแบบไขว้กันแล้วก็หอกอะไรอย่างเงี้ย มันจะแรงมาก คือมันจับยิ่งกว่า Hex อะอันนี้พยายามมาไล่คืนนะ
Radiant are
เออ แล้วก็ผมจะบอกเออที่อูมันดีกว่า
Dire's top
อูดีกว่าบิง
is under attack.
ตรงที่อูอ่ะ เวลาเรากดกดใช่ไหมมันจะลอยใช่ไหม พอลอยปุ๊บเราสามารถปาหอกแบบพอดีได้
Is in danger.
ก็คือตอนเขากำลังจะลอยลงมา แล้วหอกมันอยู่กลางลำตัวเขาอย่างเงี้ยเขาจะโดน stun ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ มันต่างกับ blink ตรงที่เวลา blink อ่ะ เราจะต้อง blink เลือกมุมด้วยนะ เนี่ยเห็นป่ะแบบเมื่อกี้ พอเขาลอยมามันจะหน้าจิ้มหอกเลย แล้วก็ไปโดนกรง มันต่างกับ blink ตรงที่ blink เราจะต้องเลือกมุมนะ แต่มันก็ไม่ค่อยชัวร์ด้วย
Danger.
แล้วก็อีกประโยชน์อีกอย่างหนึ่งก็คืออย่างที่ผมบอกอ่ะ การเคลื่อนที่เราได้ move speed มาเพิ่ม แล้วก็ regen mana ด้วยนะ
Dire's bottom
ผมลองเล่นมามาแล้ว
is under attack.
mana มันจะไม่ค่อยพอนะ Eul's Scepter ผมว่าค่อนข้างจะตอบโจทย์เลย นี่แล้วก็เนี่ยดูเหลี่ยมเข้าประตู warp อันนี้ผมเพิ่งรู้เลยนะ
Is in danger.
เดี๋ยวเพื่อนๆเอาไปจดกันได้ แล้วเออผมไปส่อง rank สูงๆมาหลายคนแล้ว เขาไม่ค่อยออก บี เค บี นะ ถ้าไม่เจอเวทแรงจริงๆ เนี่ยเขาจะออก stat แบบเนี้ยที่คนนี้จะออก ไม่ใช่ stat มันคือออร่า แต่อย่างที่เราเห็นตอนต้นคลิปก็คือชิ้นนี้เขาจะออกเป็นเอ่อ blink นะ นี่เซตอันนี้ก่อน
Has been killed.
แล้วก็นี่ออก จริงๆเมื่อกี้ผมว่าโดนต้นไม้ได้นะ ถ้าแบบที่ผมวิจัยให้ต้นคลิปอะมันโดนเกี่ยวๆขอบๆได้ มันจะ stun โดนอยู่ดี แล้วเนี่ย เห็นไฟพยายาม blink มาเติมเลยนะ
Killing spree!
แต่อันนี้ blink ไม่ทัน คือสังเกต rank สูงเห็นไหม เขาเติมบ่อยมากเลย เพราะว่าเวลาเติมอ่ะ อย่างที่ผมบอก patch นี้มันฟาร์มช้านะ ถ้าจะฟาร์ม creep ฟาร์มอะไรอย่างเงี้ย หมายถึงมันได้เวลช้า การฆ่าคนมันได้เวลเยอะมาก นี่แล้วเนี่ย Storm หลบไม่ได้นะ พอเป็นอูเนี่ย โอ้แต่อันนี้เขา sense ดีไปหน่อย ยังไล่ต่อนะ พอเห็นเพื่อนตามไล่ต่อไปเลย แล้วก็พยายามหอกเดาไป แต่ว่าไม่โดนนะ
Dire's bottom tower is in danger.
ถ้าเรามันเป็นช็อตแบบเนี้ย ช็อตแบบเขามีโอกาสรอดที่ค่อนข้างจะชัวร์เราพยายามเสี่ยงดวงไปหน่อยนะ โอกาสที่จะโดนมันน้อยแต่ว่ามันยังมีโอกาส
Bottom tower is under attack.
แล้วก็ได้มาเป็นตัวของ blink มา ผมว่าถ้าเขามี blink เขาน่าจะเปิดแล้วก็หอกเลยนะ ไม่น่าจะเซตแล้ว ผมว่ามันถ้ายังเซตอยู่มันไม่ค่อย make sense เท่าไหร่ อาจจะเซตได้ถ้ามันเป็นช็อตแบบไม่ได้ตะลุมบอลมากหรือว่าไม่น่าจะมีเพื่อนซ้อนอ่ะ ก็ยังได้อยู่แต่ถ้ามันเป็นช็อตแบบนัวๆอย่างเงี้ย เข้าไปแล้วน่าจะโดนซ้อนอ่ะ ผมว่าหอกเสี่ยงไปเลยดีกว่า เห็นไหมเนี่ยช็อตแบบไม่โดนตะลุมบอลว่ามันจะโดนขัดอย่างเงี้ย แต่ว่ายังดีที่ได้หอกกัน แล้วก็พยายามวิ่งออกนะ เวลาได้ kill สำคัญแบบนี้วิ่งออกไปเลย เนี่ยเดี๋ยวเรารอเล่นกับ blink ใหม่เห็นปะเนี่ยประมาณนี้
Dire's
ที่เราวิ่งออกเราไม่ได้หนีนะ เราพยายามหาเหลี่ยมเล่นใหม่อีกรอบ เพราะอย่างที่ผมบอกว่า offlane ไม่ได้ตีแรงขนาดนั้น damage หลักๆมาจาก skill นี่นี้เจอเมดู
There is
อันนี้เขาอูเพื่อที่จะพยายามไม่ให้เมดูได้วิ่งฟรีๆนะ ก็คือทำให้เขาเดินลำบาก
Ultimate. Look to their top.
แล้วก็นี่ warp มากลางเลยนะ มารับ wave
Dire structures are fortified.
แต่ว่าดันเจอคนพอดี เนี่ยก็หอก ก็ blink มาแล้วก็อูไปก่อนไม่ต้องรีบ เห็นปะตันโดนชัวร์ๆเลย เป็น combo จับ Storm ที่ดีมากนะ ผมว่าจับ Storm แบบใช้เงินน้อยกว่าใบอีก ไม่ได้ใช้เงินน้อยกว่าใบ ใช้เงินพอๆกับใบแหละ แต่ว่ามันยังจับได้อยู่อ่ะ มันยังมีความสามารถในการ gank อ่ะ ความสามารถในการเลือกเหลี่ยมปาหอกอะไรเงี้ย เออ แล้วผมไม่แน่ใจผมพูดไปยังเวลาเรา move movement speed มันเยอะอย่างเงี้ย มันเลือกเลือกเหลี่ยมปาหอกง่ายขึ้นนะ เราวิ่งหาช็อตถูๆไปอะไรเงี้ย อันนี้วืดนะ หลังจากเกิดมาก็ warp มาบนเลยนะ ผมคิดว่าเขาน่าจะทำเหมือนเดิมก็คือพยายามฟาร์ม creep lane เนี่ยฟาร์มเป็นหลักเลย creep lane เนี่ย เดี๋ยวผมจะบอกว่าเวลาเราฟาร์ม creep lane อ่ะ สิ่งที่เพื่อนๆจะได้อ่ะคือตังค์แล้วแน่ๆใช่ไหม แต่ว่ามันจะมีผลประโยชน์แบบเหมือนต้นทุนแฝงอ่ะผลประโยชน์แฝงก็คือ creep เนี่ยมันจะดันไปลึกๆทำให้เรารู้ว่าศัตรูอยู่ตรงไหนบ้าง การที่เราได้ข้อมูลตรงเนี้ย เราจะได้รู้ว่าเราควร move ไปตรงไหน ที่น่าจะมีศัตรูอยู่อ่ะ เราจะได้มีแบบเราเลือก gank ได้นะ เห็นปะพอทำ wave บนไปแล้วเขาวิ่งมาที่อื่นเลยนะ เพราะเนี่ยเดี๋ยวพอถ้าเราเจอใครอ่ะศัตรูเขาจะต้องหายไปหนึ่งตัวแน่ๆ เพราะว่าไปกัน creep เห็นปะ Storm โผล่ละเดี๋ยวทีนี้สามเหลี่ยมจะอันตราย แต่ว่าไม่เจอใครนะ แต่ก็ภาพมันก็จะประมาณนี้ มันจะมีตัวโผล่มารับ creep ทำให้เราเลือกเล่นได้ เห็นปะได้ Clockwerk นะใน map เดี๋ยวอันนี้วิ่งมาเอา Storm เองเลยนะ อืม หอก
Dire's middle tower is under attack.
แต่ไล่ไม่ทันนะ แล้วก็หนี combo เดิม หอกกระแทก นี่แหละ เล่น offlane พยายามทำแบบนี้บ่อยๆ มันคือแหล่งรายได้เดียวของเรานะ เพราะถ้าไปฟาร์มไปฟาร์ม creep ป่า คือมัน creep ป่ามันชุดเดียวมันไม่ตายนะครับไอ้ที่เนี่ย combo ที่เราจะใช้เนี่ย เราจะต้องตีนะ แต่พอเป็น creep lane เราแค่แบบ
Tower is under attack.
หอกกระแทกได้เงินเลย แล้วก็ไปทำอย่างอื่น
Dire's middle tower
เนี่ยหอกกระแทก
is
ได้เงินเลย ตีเพิ่มอีกทีนึงอะถ้ามี wave ถ้ามี creep เงิน สังเกตเห็นปะเขาไม่ค่อยฟาร์มป่าเลย ยกเว้นต้นเกมที่ยังแบบยังไม่ได้ skill เต็มที่เพียงพอที่จะเคลียร์ creep แบบ wave เดียวนะ
Dire's bottom tower is under attack.
อัน นี้ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะ เห็นปะมี creep ป่ากับอันเนี้ยเขาเลือกที่จะฟาร์มข้างล่างนะ
Eager to know Dire's whereabouts.
อ้าวไม่ฟาร์มเว้ย เอาเป็นว่ายกตัวอย่างว่ามันไม่ตายแล้วกัน เห็นปะมันต้องตีต่อ มันช้าเนี่ย คือถ้าไป ฟาร์ม creep ข้างล่างอะปาหอกกระแทกโล่ได้เงินเลย
The Dire Radiant forces.
ที่ผมเน้นบ่อยไม่ใช่อะไรเพราะมันสำคัญนะ ถ้าเล่น offlane แล้วคุณติดบวกคุณจะไม่มีเงินเล่นเลย เนี่ยก็คิวคิว item ต่อไปเป็น เอ่อไปนะเพราะว่าถ้าเจอ Sand King ไม่มีไปนี่จะแย่มาก เพราะ Sand King มีคาถาฟ้ามีอะไรเงี้ย มันจะแรงทะลุโลกไปเลย ถ้าเราไม่มีไป แล้วอย่างเงี้ย เราสันนิษฐานได้ว่าเขาอยู่ล่างนะ พอมันเป็นอย่างเงี้ย ไม่มีคนโผล่ wave ดันหน้าป้อม น่าจะทำอะไรอยู่ล่างไม่ smoke หาก็ Roshan อันนี้ผมยังไม่เห็น Roshan นะ แต่ก็นั่นแหละไม่ smoke หาก็ Roshan แต่สังเกต position การนำทัพของเรานะ เราพยายามยืนหน้าๆหน่อย เพราะว่าเราเปิดได้ทันที แล้วก็อันนี้จะเปิดได้มั่นใจขึ้นด้วย เพราะว่ามีทัสคอย save เราอยู่ อันนี้เขาเอาโลกันอยู่ เนี่ยเวลาเจอศัตรูเนี่ยว่าเขาทำอะไรกันอยู่อะใจเย็นๆนะ เรียกเพื่อนให้เขาพร้อมช่วยเราก่อน เพราะเราเปิดคนเดียวไม่ได้ เปิดได้แต่ว่าเราปิดคิวไม่ได้ เลยต้องรอเพื่อนหน่อย อันนี้เข้ามาโกงเลยนะ พยายามไปจับ Storm แต่วืดครับ ใช้ skill ให้หมดแล้วก็ไป reset หาเหลี่ยมเล่นใหม่ กำลังหาเหลี่ยมเล่นอยู่นะ นี่ ก็ประมาณนี้ วง fight ใช้ skill ให้หมดแล้วก็หาเหลี่ยมเล่นอีกรอบ อย่าพยายามแบบตีมากเพราะเราไม่ได้ตีแรงขนาดนั้นครับ นี่จับ Storm นะ โอ้อันนี้ บิวนี้ดีมากเลยนะ ผมว่าจับแบบเนี้ย มันได้ได้ stun ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์อะ ผมว่าดีกว่า blink ชิ้นแรกอีก แล้วก็ได้ regen mana ไปฟาร์มเรื่อยๆด้วย คือถ้าเพื่อนๆติดฟาร์มกว่านี้ก็ฟาร์มได้ชิวๆเลยไม่มีปัญหา
Dire's bottom tower is under attack.
นี่แล้วก็กระแทกโลสปาร์ตันแทงป้อมไป อันนี้ไม่ต้องจดนะ ไม่ได้ดีอะไรแค่มันเท่ มันกวนตีนอะแล้วก็เกมนี้ก็น่าจะจบแล้วนะ ฝั่งตรงข้ามถอดใจแล้ว อาจจะดูจบไวแต่ว่าเกมนี้ผมว่ามาตัวนี้ทำอะไรเยอะมากเลยนะ นี่แล้วเขาก็มี
Bottom tower is
ก็ค่อนข้าง spicy อยู่คนนี้ แต่เขายอมแพ้ไม่จริงนะทีมตรงข้าม นี่ควีน blink ไปเปิดก่อน แล้วก็มาซ้อนเลยนะ เขา target ที่เมดูนะครับ เพราะว่าไม่อยากให้เมดูกด ulti เนี่ย role offlane มันจะประมาณนี้ รู้ว่าศัตรูอยากทำอะไรอ่ะ พยายามขัดสิ่งที่เขาจะทำให้เขาทำมันลำบากขึ้น หรือถ้าเราจะปิดใครก็ปิดให้มันชัวร์อะไรอย่างเงี้ย นี่อันนี้เปิด Storm หายไปเลย เห็นป่ะช็อตแบบก้ำกึ่งอย่างเงี้ยเขาจะ blink ไปแล้วก็หอกเลย เพราะไม่งั้นมันจะโดนซ้อนนะ มันจะไม่ได้หอก แต่ถ้าช็อตแบบชิวๆก็เอพายุก่อนแล้วค่อยค่อย stun แล้วก็ไหลหา kill ไปเรื่อยนะ คือเกมนี้มันก็เหมือนจบแล้วอะไล่ kill มันๆแล้วก็แซนคิงขย่ม แต่ว่าขย่มไม่มี damage แล้วนะ เรามีไปมีอะไรแล้ว แล้วก็แอบแอบลึกๆเลยนะ หาจังหวะเล่น นี่แล้วก็ใส่เมดูเลยหอก blink หอกนะ มันไซโคนไม่ได้ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปว่ามันจะมีเพื่อนซ้อน นี่ประมาณนี้ เอาจริงๆนะเพื่อนๆเล่นเองอ่ะ แล้วมันยังไม่จบใช่ไหมเอ่อแบบเกมมันยังจบไม่ได้ก็ลองอาจจะชิ้นต่อไปอาจจะออกเป็น refresh หรือไม่ก็ Hex นะ แต่ผมแนะนำเป็นผมว่าเวลาถ้าเท่านี้นะ ผมว่าไป Refresher ก็ดีถ้า mana พอ แต่ถ้าไม่พอก็ไป Hex ก็ดี Hex ก็จับตายจับ Storm ได้ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังเกมเมื่อกี้ที่มาทำหลักๆ ก็คือเคลียร์ creep นะ เคลียร์ creep wave ใช้ skill หนึ่ง สองเคลียร์ creep wave เป็นหลัก ใช้ Soul Ring ก่อนด้วย แล้วก็เติมเพื่อน เติมเพื่อนพยายามเติมบ่อยๆ พยายามหาเรื่องสู้ ulti ถ้ามี cooldown ก็พยายามเรียกเพื่อนไปสู้นะ ถ้าไม่รู้จะทำอะไรก็ฟาร์มเป็นหลักก็ได้ พยายามเล่นอ่ะ step เคลียร์ creep lane ดัน creep lane ออก แล้วก็นั่นแหละฟาร์มไปเรื่อยๆวนไปเรื่อยๆให้มันให้มันรวยอะครับ สังเกตเงินนะ ค่อนข้างที่จะรวยรวยกว่าเซนคิงเลยเนี่ยหลังจากจบมาเนี่ยก็ประมาณนี้ครับเอาไปลองกันได้